สวัสดีค่ะ พ้อกับยายเย็นอีกแล้วนะจ๊ะเนาะ พ้อกับยายเย็นกะสิพาทำกับข้าวคือเก่าล่ะจ้า มื้อนี้ยายสิพามาเฮ็ดตับหวานนะจ๊ะเด้อ อันนี้ตับยายก็ทำความสะอาดแล้ว ล้างแล้ว หยังแล้วเรียบร้อยเนาะจ้ะเนาะ ก็มีตับ แล้วก็ตับหมูเด้อจ้ะเด้อ ก็มีหอมแดง มีต้นหอม ผักชี ผักชีคำป้อมเนาะจ้ะ แล้วก็ลูกโดด แล้วก็มะนาว มีพริกป่น มีข้าวคั่ว มีน้ำปลาจ้า มื้อนี้สิพามาเฮ็ดกินตับหวานเด้อจ้ะเด้อ มาเฮ็ดนำยายเด้อจ้า เดี๋ยวเฮาตับหวานไปคั่วก่อนเนาะจ้ะเนาะ ไปคั่วไปลวกก่อนเนาะ แล้วเฮาจั่งค่อยมาลาบ มาก้อยตับหวาน ไปกันเนาะจ้ะเนาะ ตั้งน้ำแล้วจ้า น้ำเดือดแล้ว น้ำเดือดแล้วยายก็สิเอาตับลงไปลวกไปคั่วเด้อจ้า ไปลวกไปคั่วให้มันสุกก่อนเด้อจ้า ลวกให้สุกเด้อจ้าเด้อ สิลวกเอาสิคั่วเอาก็ได้เด้อจ้า ตามใจชอบเลยเด้อจ้าเนาะ แต่ยายก็สิลวกให้มันสุกนะจ้าเนาะ อันนี้พอหวานนี่ดีเลยจ้ะนี่ พอแล้วเด้อจ้า แล้วยายก็สิตักใส่ถ้วยเนาะ ตักใส่ถ้วยไปก้อยกันเลยนะจ้า นี่มันก็เย็นแล้วเนาะจ้าเนาะ เย็นแล้วยายเอาน้ำใส่จักหน่อยเด้อจ้า น้ำที่เฮาลวกน่ะเนาะ ยายก็สิใส่หัวหอมเด้อจ้า ใส่หัวหอม ใส่ลูกโดด โอ้ย ลูกโดดคักเลยจ้า สะใจเลยลูกโดด มักรสใดก็จัดไปเลยเด้อจ้าเด้อ ยายก็สิใส่ข้าวคั่ว ใส่พริกป่น ใส่น้ำปลาเด้อจ้า ไผมักผงนัวก็ใส่เด้อจ้า ยายสิบีบบักนาวใส่ บีบบักนาวใส่ ตับหวานเปรี้ยวๆ จักหน่อยเนาะจ้าเนาะ อาสิคนเด้อจ้าเด้อ ชอบคลิปนี้ มักคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตามเด้อจ้าเด้อ เป็นกำลังใจให้กันนะจ้าเนาะ มากินตับหวานนำกันเด้อจ้า มากินนำยายเด้อ ไปกินบ่ค่ะ แต่ยายซิมก่อนเด้อจ้าเด้อ เปรี้ยวแล้วจ้า ผู้ใดมักผงนัวก็ใส่เด้อจ้าเด้อ มักผงนัวก็ใส่ลงไปเลย กินตับหวานนำยายเด้อจ้า ชิมแล้วเติมน้ำปลาเลยเด้อจ้า แซ่บแล้ว แซ่บแล้วจ้า มากินนำกันเด้อจ้าเด้อ มาเด้อจ้า มากินตับหวานนำยาย แซ่บๆ เด้อจ้า เป็นกับข้าวก็ดี เป็นกับแกล้มก็ได้เนาะจ้าเนาะ น่ากินบ่ค่ะ มาเด้อจ้า มากินนำกัน กินกับข้าวเหนียวเนาะจ้าเนาะ ข้าวเหนียวกับแกล้ม โอ้ย แซ่บหลายเนาะจ้า คลิปนี้ก็ไปแล้วจ้า คลิปหน้าพ้อกันใหม่เด้อจ้า สวัสดีค่ะ